วันนี้น้องอาจะมารีวิวนาฬิกาเก็บขนมหญิง
อ่ะเจ้าหญิงสโนไวท์ของออโต้เป็นอะไรเนี่ย
ออโต้เป็น
ทูตาแมน
มีแกะให้
วันนี้น้องอาจะมารีวิวนาฬิกาเก็บขนมเตอร์ตัส
เออแล้วออโต้ล่ะ
ออโต้มีไหมคะ
ออโต้ซื้อมาจากไหน ออโต้มีไหม อยู่ไหนเอ่ย
ออโต้ตื่นออโต้ตื่นหรือยังเนี่ย
เอ อ อ้าวเราจะแกะไหม
แกะกันเลย
แอลเป็นอะไร แอลเป็นรูปอะไร ขอดูก่อน ไหนโชว์สิคะ
ไหนมาที่ที่โอ้โห
ลูกเจ้าหญิง
อาเจ้าหญิงสโนไวท์ของออโต้เป็นอะไรเนี่ย
ออโต้เป็น
ทูตาแมน
เออแมนโอเค
เจ๊เจ้าแมนแมนเหรอ
ไม่ใช่ มันคือไอ
อะ
มัน มัน
อะไร อะไร
คือ มันคือที่มีโล่ด้วย
โอ้กัปตัน
อ๋อกับ
โล่
อเมริกาใช่ไหมออโต้ใช่ไหม
เออ กับตันอเมริกา ใช่เอ้ยใช่คะ
ใช่ครับก่อน
อืม
แก่งกันเลย
อ่าแกะเลยแกะเลย
แกะแกะกันยัง
แกะ
แกะกันเล
อ่าเดี๋ยวมามิแกะให้ออโต้นะ
ย
เอ๊ะ
เอ้ย
เอ๊ะ
เรียบร้อยแล้วดูซิเป็นอะไร โอ้ มันคืออะไรไหนขอขอพอป้าดูหน่อย โอ้โห
มันทำยังไงได้มั่งเนี่ย
ออโต้ออโต้คืออะไร
เปิดไฟ
เฮ้ยเปิดไฟได้ด้วยโอ้โห
โอ้ปัดไฟได้ด้วยโอ้
ของโต้เปิดไฟได้ไหม สอนน้องหน่อย
กดตรงไหน โอ้ยตบเลยเหรอลูก
เออ
มันมันกดบ้ากดข้างๆหรือเปล่า
โอ้เขากดเอาโอ้ของโต้มีด้วยอะ
โอ้ ว้าวเท่มากเลยอ่ะ
เทว่าออโต้เทไหม
โอ้เท่
โอ้ มีอันนี้แถมไปด้วย
มันคืออะไรลูก
อะไรคะ
ที่เก็บขนม
ที่เก็บขนมอ่าเขาเก็บตรงไหนวะ
อ๋อมันคือขนมอ่าเก็บตรงไหนเนี่ย
เฮ้ย
โอ้
เดี๋ยว
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
ตรงนี้เหรอ
โอเคเอามาแกะสิเดี๋ยวมันมีเทให้
น้อยเด็กแค่เอง
โอเค
อ่าเด็กเทเอง
เด็กเทเอง
นี่นี่ที่เก็บขนม
อ่าเด็ก เด็กค่อยๆเทนะ
อืมเอาตรงเทให้พี่เอาเอาให้มีแกะเอาตัวให้มีแกะให้
อ่าของออโต้มีให้แกะให้
เออ
อื
ครับ
ม
โอ้ พอแล้วมั้ง ปิด ลองปิดสิ ปิดก่อนปิดก่อน
ลองปิดดิ
อืม
อ่าให้ออโต้สิ
โอ้โห
ให้ออโต้เทสิ
เอ้า
ออโต้อ่ะ
โอ้โห อันนี้ที่ใส่ขนมใช่ไหมลูก ใส่ขนม มีมีไฟด้วย ชอบไหมครับ
จ้า
อืม
แอลออโต้มาขอขอดูหน่อยครับ ไหนไหนขอโต้เป็นยังไง
โง่ก็แต่มัน
อุ้ยเป็นกัปตันอเมริกา
กัปตันอเมริกามีปืนด้วย
มีปืนด้วยไหนไหนยิงปืนหน่อย ออโต้ยิงหน่อย
ออโต้นี่
ออโต้ยิงปืนหน่อยเร็ว
นี่ซึมไปนะออโต้นะ โอเค
การรีวิวเท่านี้บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์กดแรงกุ้งกิ้งให้จากน้องตัวเด็กนะคะบ๊ายบาย。